ครับ โอ้อันนี้นักเรียนเลย ครับครับครับ
มีรุ่นละ
ครับครับครับ
ห้าสิบคน
อ๋อครับครับครับ
วันนี้ก็ เขาจะเรียนทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์ ครับครับ โอ้ ครับครับครับแต่งชุดนี้สวยจังเลยครับ
อบตจัดให้
ครับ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  อ๋ออบตเป็นคนจัดให้
มีอาหาร อาหารกลางวันมี
ครับครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขนส่ง
ครับครับครับสวัสดีครับ
ไหนหัวหน้าห้องล่ะ
โอ้
นี่เลขาท่าน
ครับครับนี่นี่จะเป็นผอเขตอีกไม่กี่วันนี่แล้ว
อ๋อเหรอ
ของตำบลนากลางก็ถือว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลนากลางก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยสมัยนั้นมีคุณมีพ่อประหลาดจากทุ่งเนินเป็นประธานนะครับ ต่อมาในระยะหนึ่งคุณพ่อประหลาด ก็อายุมากไม่สามารถที่จะ ดำรงตำแหน่งก็เลยมาเปลี่ยนแต่งตั้งให้พ่อ บุญจารชาลิตเป็นประธานคนที่สองนะครับณปัจจุบันนะครับพ่อบุญจารชาลิตก็ สุขภาพก็เช่นกัน ผู้สูงวัยเนาะ <laughs> ก็เช่นกันก็ไม่สามารถที่จะ เดินเคาะไปเคาะไปมาไหนมาไหนที่ก็จะขัดขัดนะก็เลยทางคณะกรรมการได้แต่งตั้งให้ผมนายสุขุมราชสูงเนิน เป็นประธานชมรมผู้สูงอายุคนที่สามคนปัจจุบันนะครับ การดูแลของชมรมผู้สูงอายุนะครับทางชมรมผู้สูงอายุของเราจะมีการตั้งกองทุนชาวภารกิจขึ้นมา เพื่อดูแลผู้สูงวัยหรือผู้เสียชีวิตเก็บคนละสองร้อยบาทต่อปีต่อราย แล้วก็เงินส่วนนี้ก็จะไปดูแล ให้ ชมรมผู้สูงอายุให้คณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุให้ไปมอบให้ทางทายาทเวลามีทางสมาชิกได้เสียชีวิตลงนะครับ ปัจจุบันนะครับสมาชิกในตำบลนากลางก็ เก้าร้อยห้าสิบแปด คนเฉพาะเข้าเป็นสมาชิก ชาวภารกิจหมู่บ้านนะครับชาวชาวภารกิจ ชมรมผู้สูงอายุ ชายก็ สี่ร้อยสี่สิบแปด หญิงก็ ห้าร้อยสี่สิบ รวมเป็นก็ เก้าร้อยห้าสิบสี่ เก้าร้อยห้าสิบแปด คนนะครับ ชมรมผู้สูงอายุก่อตั้งมานะครับสร้างมา สร้างอาคารครับเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด นะครับก่อตั้งมา ห้าสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ เริ่มเปิดการเรียนการสอน โดยมาณปัจจุบันนี้นะครับก็มีทางความร่วมมือจากสรร ผู้สูงอายุมาโรงเรียนผู้สูงอายุร่วมนะครับแต่ละหมู่แต่ละหมู่นะครับดังนั้นก็รวมแต่ละ ปีก็มี นักเรียนมาเรียน